เปรียบเทียบจำนวนเต็ม
อ๋อหมายถึงว่านี่วันนี้เราจะสอนเรื่องนี้ใช่ไหม
ในคำวันนี้ค่ะ ห้องม หนึ่งทับสอง
อืม
เนื่องจากเราปัญหาของเด็กก็คือทักษะการรู้หนังสือล่าสุดนี้เราพูดในด้านของตัวเลขการคำนวณ เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์เราก็เลยในส่วนที่จริงเราเน้นเกี่ยวกับการคำนวณนะครับตัวเลขการคำนวณได้รู้ตัวดีตอนนี้สอนมาถึงเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะครับขั้นตอนของการสอนเรื่องเปรียบเทียบจำนวนเต็มก็คืออยากให้เด็กเข้าใจว่าจำนวนเต็มศูนย์
อ่า
จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบอ่ะในความหมายในชีวิตประจำวันอ่ะมีอะไรบ้างนะครับโดยขั้นตอนแรกก็คือเด็กนำเข้าสู่บทเรียนโดยทบทวนเรื่องกับเส้นจำนวน จากนั้นก็ ทบทวนครับทบทวนก็จะเปรียบกับนักเรียนเป็นช่วงฝึกทักษะการรู้หนังสือคือการอ่านแผนภูมิประหลอด
อืม
แล้วก็แผนภูมิเกี่ยวกับเกี่ยวกับพื้นที่ผิวให้เด็กออกมาเป็นเป็น think pair share write pair share
อืม
แล้วเป็น walk walk gallery มาแปะ
ก็คล้ายๆคล้ายๆรอบที่แล้วที่เราท
ครับ พอรอบต่อมาก็คือ ขั้นฝึกขั้นขั้นประเมินพอขั้นขั้นประเมินทักษะการหนังสือก็คือขั้นกิจกรรมการเรียนยี่สิบนาทีนี้ก็คือจะเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจุดเดือดกับจุดหลอมเหลวของสาร โดยจุดเดือดกับสารเพิ่มคือจะบอกว่าไม่เอาทศนิยม ให้เด็กบวกลบเพื่อดูว่าเรียงลำดับ
ำอ๋ออืม
เกี่ยวกับชีวิตจริงๆเกี่ยวกับสารนะครับ
อืม
แต่รอบนี้ก็เป็นเป็น walk เหมือนกันแต่เป็น walk คู่ทุกคนจะต้องออกมาติดในรอบแต่ละรอบแต่ละรอบทุกคนจะมี Post-it แล้วเขียนรหัสของตัวเองก็จะเป็นคะแนนประเมินว่าถ้าเด็ก ติดถูกตอบถูกหนึ่งข้อได้หนึ่งระดับหนึ่งรู้ระดับหนึ่ง
อืมอืม
ถูกสองข้อก็ระดับสองถ้าถูกสามข้อคือตอนข้อที่สามคือข้อสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เปรียบเทียบความแตกต่างช่วงห่างระหว่างจุดหลอมเหลวกับจุดเดือดว่า
อืม
สารใดอ่ะมีช่วงห่าง น้อยที่สุดมากที่สุดแล้วก็เรียงลำดับครับนั่นก็เรียนเชิญท่านสนเสน่ห์ขึ้นไปดูกิจกรรมได้นะครับว่าจะได้
ได้เลย